ตัวนี้เป็นรอกไดว่าทาทูล่ามือสองนะครับ รอบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เป็นมือสองนะนะครับลูกค้าก็เอ่อน้าเบียร์ขายอยู่ สามพันห้าร้อย ลูกค้าโอนมาให้ ห้าพัน นะครับ โอนผ่าน True Money Wallet นะครับ โอนเงินปกติก็รับ True Money Wallet ก็รับนะครับ นะ ตัวนี้จะเป็นไบสัน เอส สาม นะครับ ตัวแบงค์จะได้เป็นลาย X Cross ทั้งคัน เวท แปดสิบเจ็ด สำหรับงานเล่นปลาช่อนนะครับ งานปลาช่อนเลยนะครับ X Cross ทั้งคัน สองท่อนนะครับ ต่อกลางแบบนี้นะครับ เห็นไหมนี่ X Cross จนสุดเลยนะ เป็นไง สุดติ่งนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้งานดีครับ เล่นเล่นปลาช่อนนี่สวยๆเลยนะครับ ถามว่าได้อะไรไปอีกนะครับ สายเนี่ยเป็น พี อี ตัวเนี้ย พี อี ตัวเนี้ยราคา สองร้อย สายนะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนอกจากรอก นอกจากคัน นอกจากสายนะครับ สายหน้านะครับ สายมูลค่า สองร้อย บาทนะครับ คัน เก้าร้อยเก้าสิบ สายหน้า หกสิบห้า ครับ gripper หนึ่งตัว หนึ่งร้อย บาทนะครับ
ร้อยสามห้า
Twin Skip นะครับ ห้าสิบ บาท Baby God เจ็ดสิบห้า บาท กิฟ บี พี โอ สามสิบห้า บาท แก้คัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ติดปีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท กระดี่สกล สามสิบห้า บาท ปลายยางนาโอ๊ต หกสิบห้า บาท ตัวเบ็ด บี พี โอ อันนี้เบอร์ สอง โอ ยี่สิบห้า บาท กบยางไฮบริด เก้าสิบ บาท ชุดเท็กซัสนะเบียร์ หกสิบห้า บาท กล่อง ยี่สิบห้า บาท เอาไปใส่เหยื่อพวกนี้ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ค่ารอก สามพันห้าร้อย แล้วโอนเกินอีก พันห้าร้อย เนี่ย คันไปแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบ นะ นี่เกิน พันห้าร้อย แล้วนะ ชุดที่ให้ไปเนี่ย จัดชุดกันที่ร้านมันต้องจัดแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าจัดชุด จัดไปครับผม